เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุดยอดอาหาร กับครัวอาเซียน
ร่วมเปิดครัวอาเซียนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร CP CP เติมชีวิตที่ดี ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณจากสมุนไพร เวชพงศ์โอสถ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอาเซียนชมชอบชิมกับสุดยอดอาหารทั่วทั้งอาเซียนแล้วก็มาเรียนรู้วัฒนธรรมกันนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 3 ที่เราคงอยู่ที่ร้านอาหารกระท่อมมังสวิรัติสปาฟู้ดนะคะ อยู่ที่วิภาวดี 16/21 หาไม่ยาก แล้วก็เป็นร้านที่เก่าแก่มีชื่อเสียงมายาวนานหลายสิบปีทีเดียวยังอยู่กับคุณธีรนาถโชควัฒนาซึ่งท่านเป็นประธานผู้ก่อตั้งบริษัท Nutrition House จำกัดสวัสดีคุณธีรนาถค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุยกันไปแรงบันดาลใจก็คุยกันไปแล้ว คุณค่าอาหารที่บอกว่าเอามาทำมังสวิรัติปรากฏว่าโปรตีนจากถั่วเหลืองมากมายทดแทนเนื้อสัตว์ได้ในระดับที่น่าพอใจ ทีนี้อยากทานแบบกระท่อมมังสวิรัติค่ะแต่ไปทำทานเองที่บ้านทำได้ไหม
ง่ายกว่า
ง่ายกว่า
ง่ายกว่าเนื้อสัตว์ค่ะ
ง่ายกว่าอ๋อเหรอคะ
ค่ะเพราะว่าเนื้อสัตว์จะคาวคุณหญิงจะทำอาหารต้องใส่ไอ้นู่นแบบ
อ่าค่ะ กระทงกระเทียมดับกลิ่น
ใช่ใช่ดับกลิ่นแต่นี้ไม่ต้อง
ค่ะค่ะ เดิมหญิงเคยเห็นที่อยู่ในท้องตลาดมีไม่กี่ยี่ห้อเช่น JV ถ้าคนเป็นคอมังเนี่ยจะเห็น JV อันนั้นก็ของคุณธีรนาถหรือเปล่าคะ
ค่ะใช่อันนั้นเป็น product ตัวแรก
อ๋อตัวแรกเลย
ค่ะตัวแรกตอนนั้นทำเป็นอาหารแบบอาหารเจมังสวิรัติแต่เรายังไม่มีความเข้าใจว่าอาหารมังสวิรัติหรืออาหารเจเนี่ยมันจำเป็นจะต้องมีโปรตีนด้วยโปรตีนสูงแค่ไหนแต่มาตอนหลังเนี่ยก็เริ่มมีแบบสนใจค้นคว้าหาความรู้มากขึ้นจึงมาพบว่าจริงๆแล้วโปรตีนถั่วเหลืองเนี่ยเป็นโปรตีนที่ทำได้ทดแทนเนื้อสัตว์คุณค่าทางอาหารนะดีที่สุดแต่คนมักจะสับสนไงคะว่ากินเจหิวเร็วเพราะว่าเราขาดโปรตีน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะหิวเร็ว อื
ร่างกายเราโหยเพราะว่าเราขาดโปรตีน
ม ค่ะ ค่ะค่ะ
ร่างกายต้องการโปรตีนเพื่อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเพื่อการเจริญเติบโตโดยเฉพาะเด็ก
ค่ะ ค่ะ
เพราะถ้าเด็กๆรับประทานแบบนี้ค่ะตระกูลถั่วเหลืองทั้งหลายนะคะก็
อืม
โอกาสขาดอาหารไม่มีแล้วก็จะไม่โหยจะไม่แบบหิว
อ๋อแปลว่ามังสวิรัตินี่เด็กก็ทานได้ที่
ได้ค่ะได้
เป็นอาหารจากของคุณธีรนาถทำเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวนี้เด็กทานเยอะนะคะแล้วเด็กบางคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องแพ้นม
อ๋อ อ่าใช่ใช้แพ้นมวัว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะก็หันมาทานอาหารที่ทำมาจากถั่วเหลืองแทนหน้าตาแต่นี่ไม่ใช่ JV อันนี้คือ
สปาฟู้ดอันนี้เราพัฒนามาจากตัว JV
อ๋อแล้วจะแตกต่างจาก
เมื่อ
JV ยังไงคะของสปาฟู้ด
คืออันนี้จะเป็นสูตร low sodium
อ๋อเกลือลดเกลือครึ่งหนึ่งนะทางสมาคมโรคไตเขารณรงค์
แล้วก็ฮะ ค่ะ แล้วต่อไปอ่ะฮะ ก่อนหน้านี้ที่เราทำ JV ก็บอกเป็นอาหารเจไงเหมือนเจแล้ว V
ค่ะ
ตอนหลังเนี่ยเราต้องการทำอาหารให้แบบใช้ทานแทนเนื้อสัตว์ได้สำหรับคนที่รับประทานเนื้อสัตว์ไม่ได้
อ๋อ
ไม่ได้ใฝ่ฝันขนาดจะให้คนทั้งโลกเปลี่ยนเป็นทานอาหารมังสวิรัติแต่ว่าคนหลายๆประเภทเช่นบางคนโดยกำเนิด
ค่ะค่ะค่ะ อ่าค่ะ
ถูกไหมบางคนที่หมอห้าม
ใช่มาจากโรคค่ะ
แล้วก็โรคอีกหลายโรคก็ห้ามทานเนื้อสัตว์
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงว่าที่วางอยู่ในข้างหน้านี่คืออะไรคะเนี่ย
อันนี้อกไก่ซอสพริกไทยดำ
เหมือนมากอกไก่คืออันนี้เหรอคะ
นี่ชอบตรงหนังไก่ค่ะ
โอ้มีหนังไก่อีกนะคะ
มีหนังไก่ค่ะ
กรอบนอกนุ่มในดูสิคะ อืมผมว่าอร่อยกว่าบางร้านอยู่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เบียดเบียนสัตว์ และได้คุณค่าทางอาหารโอ้โหสุดยอดจริงๆวันนี้ขอบพระคุณมากสำหรับคุณธีรนาถ ช่องวัฒนาประธานผู้ก่อตั้งบริษัท Nutrition House จำกัดขอบพระคุณมากค่ะ
เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม
เอาละค่ะหมดเวลาสำหรับรายการครัวอาเซียนเราจะกลับมา ชมชอบชิมกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ทาง TNN 24 วันนี้สวัสดีค่ะ
ยอดอาหาร กับครัวอาเซียน
ผลิตภัณฑ์เวชพงศ์โอสถ เริ่มต้นจากธรรมชาติ คัดสรรสมุนไพรคุณภาพนานาชนิด สู่กระบวนการผลิตที่สะอาดและทันสมัย ให้คุณมั่นใจในคุณภาพจากผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพร ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณและสมุนไพรจากเวชพงศ์โอสถ
เมื่อสองผู้ผลิตสื่อสร้างสรรค์คุณภาพโคจรมาพบกัน จากสองประสบการณ์ จากสองวงการผู้ผลิตสื่อกับหลากหลายเรื่องราวสารพันที่อยู่ในกระแสความสนใจ และคุณอาจยังไม่เคยรู้ พบกันวันอาทิตย์ ทุกวันอาทิตย์เวลา 19:30 น.ถึง 20 น.ทางสถานีข่าวโทรทัศน์ TNN 24